สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ครูจะมาสอน วัดตัวนะคะวัดตัวตัดเสื้อนะคะสมมุติว่านี่เป็นลูกค้านะคะนี่มีหุ่นอย่างนี้นะคะ สมมติว่านี่คือลูกค้าของเรานะคะนี่เราก็จะมีสายสักอันหนึ่งอะค่ะ เอาไว้คาดเอวลูกค้านะคะ เอวจะอยู่ช่วงไหน เราก็ดูช่วงที่คอดที่สุดของคนนะคะ ช่วงที่ ลงมาเนี่ย คอดที่สุด หรือไม่ก็แบ่งครึ่งระหว่าง อกกับสะโพกนะคะนี่สะโพกล่างก็จะอยู่ตรงระหว่างกลางนะคะ แล้วก็หาสายเส้นหนึ่งค่ะเป็นสายวัดก็ได้ค่ะหรือว่าเป็นยางยืดหรือว่าเป็นอะไรก็ได้สักอันหนึ่งแล้วก็มาคาดเอวไว้นะคะผูกไว้ แบบนี้นะคะ นี่แบบนี้นะคะแล้วก็ดูรอบๆว่าตรงหรือเปล่านะคะนี่ แบบนี้นะคะ ขึ้นมา แล้วทีนี้เราก็จะหา เราจะวัดจากช่วงไหนก็ได้ ช่วงเริ่มจากช่วงไหนก่อนก็ได้เราก็เขียนไว้นะคะอันนี้ครูจะเริ่มจากยาวหน้านะคะนี่ยาวหน้าจะเริ่มจากตรงไหนนี่ปุ่มคอนี้นะคะนี่ยาวหน้า จากปุ่มคอนี่สมมติว่าปุ่มคอลูกค้านะคะนี่ตรงนี้นะคะนี่ มาถึงตรงเส้นที่เราคาดไว้นะคะนี่คือยาวหน้านะคะนี่แบบนี้ตั้งสายวัดขึ้นแบบนี้ แล้วแต่นะคะว่าเราถนัดหลักเซนหรือว่าหลักนิ้ว ก็ได้ตามนี้เลยนะคะนี่ อันนี้คือยาวหน้า32นะคะเนี่ยมาตรฐานทั่วไปจะอยู่ที่32หรือ33เซนนะคะ อันนี้คือยาวหน้า ยาวหน้าแล้วก็ เราก็อ้อมมาวัดยาวหลังก็ได้ค่ะนี่ ให้ลูกค้าหมุนก็ได้นะคะ เราก็มาวัดยาวหลังนะคะยาวหลังก็จะจากตรงนี้นะคะนี่ตรงปุ่มคอนี่เหมือนกันนะคะ มาถึงตรงเส้นนี้เหมือนกันนี่คือยาวหลังนะคะนี่ ตั้งสายวัดขึ้นนะคะแล้วก็ตามนี้เลย นี่คือยาวหลังให้อยู่ตรงกลาง ตรงกลางระหว่างเส้นที่เราคาดไว้นะคะนี่คือยาวหลังนะคะนี่คือยาวหลัง ยาวหลัง เสร็จยาวหลังแล้ว เราก็จะวัดจากไหล่เลยก็ได้หรือว่าวัดจากบ่าอันนี้คือเส้นไหล่นะคะนี่ เส้นไหล่ เส้นไหล่ ไหล่ก็ให้ตกถึงตรงนี้นะคะนี่ตรงช่วงนี้เลยตรงช่วงข้อพับเนี่ยค่ะกระดูกพับนี่เลย จากฝั่งหนึ่งมาถึงฝั่งหนึ่งนี่เลย อันนี้คือไหล่นะคะนี่คือวัดไหล่นะคะ นี่ให้ตกถึงนี่อย่าให้ตึงนะคะอย่าให้ตึงมากให้โค้งนิดนึงตามรูปคอนะคะ นี่ให้โค้งตามรูปคอแบบนี้นะคะ นี่ มาตรฐานทั่วไปก็จะอยู่ที่ประมาณ ถ้าเป็นคนหุ่น SM ก็จะอยู่ที่37 38 เซนโดยทั่วไปนะคะอาจจะมีไหล่แคบหรือไหล่กว้างกว่านี้ก็แล้วแต่บางคนก็35บางคนก็จะประมาณ39เนี่ยค่ะ เนี่ยทั่วไปนะคะ โค้งตามนี้นะคะนี่คือไหล่นะคะนี่ไหล่ แล้วก็เขียนจดไว้นะคะว่าไหล่เท่าไหร่นะคะ แล้วทีนี้ก็มาถึงบ่านะคะเส้นบ่า เส้นบ่า บ่าหน้าก็จะมีบ่าหน้ากับบ่าหลังนะคะบ่าหน้าบ่าหลังนะคะ บ่าหน้าเราจะวัดจากตรงไหนเราก็เอากึ่งกลางคอเนี่ยกับอกเนี่ยค่ะ จะอยู่ตรงระหว่างกลางนี่คือบ่านะคะ นี่คือเส้นบ่านะคะ เส้นบ่าจะอยู่ประมาณเนี้ยเนินหน้าอกเนี่ยค่ะ นี่คือเส้นบ่าก็ให้ตกประมาณเส้นพับนะคะนี่เส้นพับ เส้นพับนี้นะคะ นี่คือบ่านะคะนี่บ่า แบบนี้นะคะนี่คือบ่าหน้านะคะนี่ทาง ชิ้นหน้าก็จะประมาณบ่าหน้านี่ ถ้าข้างหน้าอย่างนี้ก็คือบ่าหน้านะคะ บ่าหลังก็จะตรงกับบ่าหน้าเหมือนกันนะคะ ก็จะอยู่ตรงเหมือนอ้อมมาอย่างเงี้ยก็จะเป็นบ่าหลังนะคะนี่บ่าหลัง บ่าหลังแล้วก็วัดอย่างนี้นะคะอย่าให้ตึงอย่าให้หย่อนนะคะประมาณนี้ โดยปกติคนทั่วไป บ่าหน้า จะแคบกว่าบ่าหลังอยู่ประมาณ1เซน1เซนถึง2เซนแต่โดยทั่วไปจะอยู่ที่ประมาณ1เซนนะคะ บ่าหลังจะกว้างกว่าบ่าหน้า นะคะ ไซส์มาตรฐานทั่วไปนะคะ บ่าหน้าบ่าหลังเราวัดแล้วเราก็จดไว้ด้วยนะคะเพราะว่าเราจะเอาสูตรเนี่ยไปสร้างแบบ และทีนี้ก็ อกห่างนะคะอกห่างก็คือ จากยอดอกฝั่งหนึ่งมาถึงฝั่งหนึ่งเนี่ยค่ะคืออกห่างนะคะแบบนี้ นี่คืออกห่าง ทั่วๆไป ไซส์เล็กก็จะอยู่ที่ประมาณ17-18 เซน ถ้า คนตัวใหญ่ขึ้นก็จะอยู่ที่ประมาณ19ถึง20นะคะและทีนี้พออกห่างแล้วก็จะมีอกสูงอกสูงก็จะจากตรงเนี้ย มาถึงตรงเนี้ยฝั่งใดฝั่งหนึ่งค่ะเขาเรียกว่าเส้นอกสูงนะคะ อันเนี้ยถ้าเราวัดลูกค้าทั่วไปเราก็วัดตามนี้เลยนะคะนี่ วัดแบบนี้เลยแบบนี้เลยนะคะ นี่คือจุดนี้มาถึงจุดนี้ เราได้เท่าไหร่เราก็จดไว้นะคะนี่อกสูงนะคะอันนี้คืออกห่างนะคะนี่คืออกห่าง นี่คืออกหางนะคะ นี่ จากยอดอกตรงนี้มาถึงตรงนี้ อันนี้คืออกสูงนะคะ แล้วบางคนอาจจะซีเรียสหน่อยเราก็จะวัดรอบคอด้วยนะคะ รอบคอก็คือให้เอานิ้วของเราเนี่ยเข้าไปสอดพอดีอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเราก็วัดไว้คือรอบคอนะคะ รอบคอ เผื่อทำคอจีน คอตั้ง คอพระราชทานอะไรอย่างเงี้ย บางคนคอเล็กคอใหญ่ไม่ได้มาตรฐาน แต่ทั่วๆไปจะอยู่ที่ประมาณ 36 เซน นะคะ 36 เซน เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ช่วงบน ถ้าช่วงต้นแขน ถ้าคนแขนใหญ่เราก็จะวัดช่วงประมาณนี้ค่ะ ประมาณตรงรักแร้เนี่ย คือต้นแขนนะคะ นี่ต้นแขนนะคะ ต้นแขนของคนนะคะ แล้วก็รอบรักแร้ รอบรักแร้เราจะวัดไว้พอดีเลย พอดีรักแร้เลย หลวมนิดหน่อย แล้วเรามาบวกเพิ่มทีหลังนะคะ ตามสูตรของเรา อันนี้คือทุกส่วนเราวัดพอดีตัวของลูกค้าก่อน แล้วเราค่อยมาบวกเพิ่มทีหลังก็ได้ว่าเราจะเอาส่วนไหนเพิ่มปีเท่าไหร่ แล้วเราก็วัดรอบเอวนะคะ รอบเอวก็ตามเส้นที่เรา ผูกไว้นี่เลยนะคะ นี่คือรอบเอว รอบเอวนะคะ อันนี้คือเสื้อนะคะครูจะสอนวัดตัวเสื้อก่อนว่าตัวเสื้อเราใช้เส้นไหนบ้าง เส้นไหนสำคัญอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็มีเส้นสะโพกล่าง คน น้องๆมือใหม่ เพื่อนๆมือใหม่อาจจะสงสัยว่าสะโพกบนกับสะโพกล่างนี้เราได้มาจากไหน เราก็ได้มาจากเส้นนี้ค่ะ นี่เส้นเอวใช่ไหมคะ มาตรฐานส่วนใหญ่เขาจะวัดจากเส้นนี้ลงมาอีก10 เซนเนี่ยค่ะ 10 เซนเนี่ยก็คือจะเป็นเส้นสะโพกเล็ก เป็นเส้นสะโพกบนอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ย คือเส้นหน้าท้องนะคะ บางคนก็จะมีหน้าท้องยื่น บางคนก็ไม่มีอย่างเงี้ย แต่มาตรฐานทั่วไปจะอยู่ที่ประมาณ10 เซน แต่ถ้าเราดูคนตัวยาวหน่อย สมมติว่าบางคนจะตัวช่วงนี้ยาว เราก็วัดลูกค้าจากตรงนี้มาถึงสะโพกล่างเลยค่ะ สะโพกล่างบางคนอาจจะยาวอย่างเงี้ย แล้วก็แบ่งครึ่งมาเป็นเส้นสะโพกเล็ก คือวัดมาถึงสะโพกล่างเลย อันนี้คือสะโพกบนใช่ไหมคะ นี่คือเส้นสะโพกบนใช่ไหมคะ และต่อไปจากตรงเนี้ยลงมายิ่งอีก10 เซน ก็คือสะโพกล่างเนี่ยค่ะ สะโพกล่างมาจากตรงไหน เพื่อนๆบางคนอาจจะสงสัย ตรงที่ก้นย้อยอะค่ะ ก้นคนเนี่ย ก้นย้อย แล้วก็กว้างที่สุดอะค่ะ ของคนน่ะ คือเส้นสะโพกล่าง คือช่วงที่ใหญ่ที่สุดค่ะ โดยทั่วๆไปก็จะอยู่จากเส้นเอวลงมา 20 เซน แต่บางคนถ้าตัวใหญ่มากตัวกว้างมาก เราก็วัดลงมาเลยค่ะ จากตรงนี้มาถึงตรงนี้แล้วก็เราค่อยแบ่งครึ่งหาสะโพกเล็กอย่างเงี้ยค่ะ คือตามมาตรฐานทั่วไปจะเป็นแบบเนี้ย แล้ว ถ้าลูกค้าบอกว่าอยากได้เสื้อยาว เสื้อยาวแค่ไหนใช่ไหมคะเสื้อยาวแค่ไหน ถ้าเป็น ครูจะวัดจากตรงนี้เลย ให้ถามลูกค้าว่าจะเอาเสื้อยาวแค่ไหน จากตรงที่เราคาดไว้เนี่ยค่ะ เราก็วัดจากตรงนี้เลยนะคะเนี่ย สมมติบางคนบอกว่าไม่เอายาวมาก เอาเท่าสะโพกบนหรือว่าเอายาวแค่ไหนเราวัดจากตรงนี้เลยค่ะเนี่ยวัดลงมาเลยเท่าไหร่อย่างเงี้ยค่ะไม่ต้องมาวัดจากไหล่ก็ได้วัดจากตรงนี้เลย เนี่ยเราจะรู้เลยว่าเสื้อยาวจากเอว10เซนเราเขียนกำกับไว้ด้วยนะคะว่าเสื้อยาวจากเอว10เซนหรือว่า20เซนหรือว่า22เซนอย่างเงี้ยค่ะ23 24 25เนี่ยเราวัดไว้เลยเนี่ยค่ะ เนี่ยคือก็จะเกือบเสร็จเรียบร้อยของการวัดตัวเสื้อ ที่เราจะเอาไปสร้างแบบแล้วก็จะมีแขนสั้นบ้างแขนยาวบ้างอันนั้นเราก็วัดลูกค้าอีกทีนึงอะ ก็คือไหล่ถึงศอกก็ถึงตรงนี้ ข้อศอกถึงข้อมือข้อมือเท่าไหร่เนี่ยค่ะก็อันนั้นเป็นส่วนที่เป็นเสื้อแขนยาวแขนสั้น เป็นอีกกำกับหนึ่งอะค่ะรักแร้เราก็วัดรักแร้นะคะเนี่ยให้พอดีเลยเนี่ย ให้พอดีลูกค้าเลยแล้วเราก็จะมาบวกทีหลังเอาว่าเราจะเพิ่มเข้าไปเท่าไหร่ ส่วนใหญ่เขาก็จะเพิ่มอยู่ที่6 8 6เซน8เซนอย่างเงี้ยค่ะ ตามแล้วแต่ แต่ถ้าเป็นครูครูจะใช้ความรู้สึกว่า ถ้าเป็นเสื้อที่เข้ารูปแล้วก็แบบเป็นทางการนิดนึงเหมือนเสื้อพระราชทานอะไรอย่างเงี้ยตรงช่วงนี้ไม่ต้องกว้างมาก แต่ให้ลูกค้าหมุนสบายๆให้ดูเข้ารูปแบบพอดี แต่ถ้าเป็นเสื้อตัวสบายๆเราบวกไปเลยค่ะ8เซน10เซนให้สบายไปเลย อย่างนั้นก็ได้ อันนี้ก็เป็นเทคนิคนะคะแล้วก็ เอามาแชร์ให้เพื่อนๆดูว่าอันนี้คือ นี่คือจบแล้วค่ะขั้นตอนของการวัดตัวเสื้ออันนี้เราจะได้มาตรฐาน ทุกเราจะใช้สูตรเนี้ยไปสร้างแบบทุกแบบเลยค่ะที่เป็นเสื้อ ที่เป็นลูกค้าคนคนหนึ่งก็คือเราจะใช้สูตรนี้เลยเพียงแต่ว่าถ้าเขามานานๆมาตัดครั้งหนึ่งเราก็อาจจะวัดเพิ่มว่าตรงส่วนไหนที่ขยายขึ้นอ้วนขึ้นอย่างเงี้ยก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง นะคะ อันนี้ก็ เป็นเทคนิคนะคะครูแล้วเดี๋ยวเราต่อขั้นตอนต่อไปเราก็จะเอาการที่เราวัดตัวเสร็จแล้วเนี่ยค่ะไปสร้างแบบ เบื้องต้น แล้วก็เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะคะขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่เข้ามาชม ขอบคุณมากค่ะ